วันนั้นเนี่ยเขามีการประชุมบอร์ดประกันสังคมถูกไหมครับเราไปคุกเข่าทำอะไรแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปนอนถูกไหมครับแล้วตอนเช้าเห็นว่าบอร์ดก็มีคำตอบบางอย่างออกมาด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ออกมาใช่ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นมันมัน
วันนั้นตั้งใจจริงเนี่ยก็คือเรารณรงค์มาตลอดแล้วเราก็ได้ยินมาจากทั่วทั่วไปว่าประกันสังคมเนี่ยบอร์ดเนี่ยจะเคี่ยว เคยตบหม่อมเต่าเดี้ยงมาแล้วหม่อมเต่าประกาศอะไรมาก็
แล้ว ปัดปัดทิ้งโอ้โหนึกว่าตบจริง
พัวปัดทิ้งพัวเอาไปเลย <laughs> ทำนองนั้น
เออ
เราก็เลยแบบเอ้ยเราขอ challenge แล้วกัน
อืม
เราขอไม่ไม่ challenge เราขอความเป็นธรรมว่าเขารู้เรื่องเราหรือเปล่า เพราะว่าบอร์ดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสามฝ่ายก็คือฝ่ายราชการประธานก็คือปลัดกระทรวง
ครับ อือฮึ
แรงงานแล้วก็มีจากตัวกระทรวงการคลังแล้วก็จากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็มีบอร์ด
แรงงานครับ อืม ครับ
ส่วนของนายจ้าง นะครับอีก สามสี่ คน แล้วก็บอร์ดของลูกจ้างซึ่งเราก็รู้มากิตติศัพท์แกก็คือคุณป้าอรุณี
อืม อืม
ศรีโต
ครับ
คุณทวี แล้วก็คุณพีรวิทย์อย่างเงี้ยครับวันนั้นเขาก็ลงมาแหละครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ
ครับ
เราอ่ะตั้งใจคือ เราอ่ะทำจากหลายๆส่วนแล้วเราเคยประชุมกับรัฐมนตรีเขาบอกว่าเนี่ยคุณจะต้องช่วยเขาในการฝ่าด่านอรหันต์นี้
บอร์ดคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการที่จะตัดสินใจแก้ไขเปลี่ยนแปลงการใช้เงินกองทุนประกันสังคมถูกไหมฮะ
อ่าก็ถูกคือตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยมันประกอบไปด้วยการตัดสินใจเนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมการประกันสังคม
อ่า ก็คือบอร์ดนี่แหละ
ก็คือบอร์ด
อ่า
แต่ว่าตามพรบเนี่ยคนมีอำนาจสูงสุดที่จะแบบอำนาจสูงสุดตามพรบก็คือรัฐมนตรี
อืม
แต่ปกติเนี่ยถ้าไม่ผ่านบอร์ดรัฐมนตรีก็ไม่กล้า
อืม
หรือรัฐมนตรีพูดขึ้นมาแล้วบอร์ดไม่ให้มันก็ตก
ก็คือลำดับก่อนก่อนหน้านี้พี่หมอไปหารัฐมนตรีสุชาติมาแล้วรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วรัฐมนตรีนี่ก็บอกว่าต้องผ่านบอร์ดก่อน
ต้องผ่านบอร์ด process
รัฐมนตรีทำอะไรไม่ได้ถูกไหม
รัฐมนตรีช่วยช่วยให้ตัวประกันสังคมเนี่ยก็คือคุณทศพล ที่เป็นเลขาธิการ
ครับ
ประกันสังคมเขาก็เทียบเท่าอธิบดี
อืม
กรมสรรพากรไอ้กรมไอ้นี่กรมประกันสังคม
ครับ
ตัวสำนักงานประกันสังคมเนี่ยคนที่ใหญ่ที่สุดในสำนักงานประกันสังคมก็คือคุณทศพรกฤษวงศ์วิมา
อืม
ในวันนั้นที่คุยกับรัฐมนตรีเนี่ยเราคุยกันเป็นกิจลักษณะเนี่ยสองครั้งคุยที่ตัวกระทรวงเองในวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
แล้วก็มาคุยวันที่สิบหกที่เราไปรณรงค์ที่รัฐสภาแล้วคนรัฐสภาเชิญแกมา
เข้าใจเห็นภาพ
ใช่เขาก็เลยเห็นครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมต้องไปคุกเข่ากันไปขออะไรต้องการอะไรเออเนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าใจชัดๆเลย
จริงๆปฏิกิริยาเด็กคุยผู้ใหญ่อะครับถ้าสมมติว่าเอ๊ะเราจะเยิน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ามันมันมันเป็นอะไรที่พี่หมอเนี่ยคิดเอาไว้ว่าถ้าเยืนเสมอกันก็คุยกันแป๊บเดียวเพราะต่างคนพี่หมอก็เมื่อย ถ้าเราถ้าเราแบบยืนคุกเข่าขนาดยืนคุกเข่าเขายังเขายังเอ๊ะผมนั่งกึ่งคุกเข่าเนาะมันก็ครับถามว่า
อืม ครับ
มีมีญาติมาเฮ้ยทำไม หมอทำไมหลานหมอต้องไปทำแบบนี้กับเขาด้วยไม่ไม่รู้สึกอายหรอบอกไม่ไม่อาย ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเขาเราจะทำให้เขาเรียกว่าชะงักไง จากการที่เราถอดผ้าด้วยเห็นได้ยินมาว่าคุณอรุณียังโสดอะไรพวกเนี้ย <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดนะมีคนในห้องเป็นคนชมพูด
ไม่ต้องพูดก็ได้คือพอคุกเข่าอะคุกเข่าขออะไรที่พูดไป
ขอก็คือเราเตรียมไปแล้วว่าเราตั้งไว้ยี่สิบคำถามท่องเอาไว้เลยก่อนจะคืนนะครับ
อ่ะว่าแล้วหลักๆเลยเอาหลักๆเลย
แต่ก็คือ หลักๆก็เลยเขาว่ารู้ไหมว่าเรารณรงค์อยู่คำถามแรกเขาบอกเอ๊ะมันเหมือนไม่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม
แบบมีบอร์ดมาแจ้งเขาครั้งนึง เราหลักๆก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ย ให้ในสามข้อของเราที่เรารณรงค์
คือ คือ
ข้อแรกก็คือหนึ่งตอนนี้เราเดือดร้อนช่วยหาวิธีใดก็ได้วิธีหนึ่ง เพื่อที่จะให้คนที่เดือดร้อนอยู่เนี่ยได้เงินของเขาเอง
อืม
อย่างที่คุณหนึ่งว่าก็คือว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยตอนนี้ผู้ประกันตนเนี่ยอยู่มา ยี่สิบ ปีเนี่ยจะมีอยู่แสนกว่าบาท
ครับ
ก็จะได้ สามหมื่น ห้าหมื่น
ก็ว่าไป
ก็ว่าไปเพราะ
อืม สักอย่างหนึ่งอาจจะช่วยอะไรพิเศษก็ว่ามา
ใช่ใช่อันนี้คือข้อหนึ่งข้อสองก็คือเมื่อห้าสิบห้าแล้วเนี่ย
อ่า
หรือยังไม่ครบห้าสิบห้าเมื่อหลุดที่หลุดความเป็นผู้ประกันตน
อืม
หลุดจากสามสิบสามแล้วกลับเข้าไปไม่ได้อายุสี่สิบ สี่สิบกว่า
อืม
ควรจะไม่ใช่ ไม่คือควรจะคืนเงินเขา
อืม
ครับ
คนที่ส่งมาโดยตลอดแล้วแล้วหลุดไปเนี่ย
คนที่ส่งมาตลอด หลุดไปคุณจะเก็บเขาไว้ทำไมเงินเขา
คืนให้เขาซะ
รักษาพยาบาลใช่ครับอันนี้คือขอคืน
อืม อืม
นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องที่เมื่อถึงห้าสิบห้าแล้วเนี่ยบางคนอยากได้บำเหน็จบำนาญตรงนี้พี่หมอคิดว่ามันเป็นธรรมแหละเพราะว่า ตัวเงินของเขาอะบางคนอยากได้เงินก้อนออกมาห้าสิบห้า
อืม
ยังเขายังตัวมีไฟ อยากเอาไปพัฒนาธุรกิจเขาไปขายลูกชิ้นปิ้งไปขายหรือทำการเกษตร
อืม อืม
ควรจะให้เขาเลือกเงินก้อนซึ่งอาจจะเกือบสองแสนเนี่ยก็ทำได้นะครับ
ครับ
บางคนอยากได้บำนาญก็แล้วแต่แต่กฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าบังคับ พอคุณจ่ายกฎหมายเนี่ยก็คือถ้าใครจ่ายเงินมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดแล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์เลือกละ
อืม
คุณจะได้รับเงินบำนาญจากหกสิบเดือนเฉลี่ยสุดท้าย
ครับ
ของนั่นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นเป็นเป็นสามแพ็กเกจที่เรามองว่าเฮ้ยมันน่าจะครอบคลุมเป็นตัวเลือก
มันน่าจะครอบคลุมในตัวเลือกถูก
เป็นตัวเลือกถูกไหมฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ